นี่คือทำอะไรเนี่ย
ก็ยกน้ำแข็งมาใส่
เอาเดินมาดิ
เดินมาเดินมา
เดินมา
แล้วคนที่อ้วนจะเข้าห้องน้ำลำบากก็ต้องเดินซ้ำเดินซ้อน
ใช่ถ้าคิดอย่างนั้น
น้ำแข็งอย่างเยอะอ่ะ
แล้ว
จริงเหรอ
ดีมากค่ะน้องดีมากค่ะน้อง เดี๋ยวกิจกรรมแรกเราเดินฐานนี้ก่อนเลยนะคะ
ไหนอ่ะดูที่พักหน่อย
ฐาน
ทุกคน
ปีนฐานค่ะ
ห้องแรกนี้ผมพาไปดูห้องแรกหน่อย
นี่นี่เราก็คิดเลือกห้องนี้ครับ
เอามาเลย
นี่
ไม่ดูผมเล่นผ่าน
นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
นี่เปิดได้ดู
อ่ะ คุณเปิดเลย
เฮ้ยเปิดไม่ออก
เอ้าไม่ได้เปิดแต่ข้างในใช่ไหม
ล็อกข้างใน
เดี๋ยวไม่ได้กดเปิด
ฝั่งนี้ค่ะ
อ่ะไปห้องสองก่อนไปห้องสองก่อนอย่าเสียเวลา
มาดูห้องนู้น อันนี้นี่ห้องที่คิดว่าจะให้
อ่ะดูคุณกิฟต์อ่ะคุณกิฟต์เดี๋ยวเขาเล่นฐานนี่กิฟต์คุณกิฟต์เล่นฐานอยู่ อันนู้นคือทะเล อันนี้คือเล่นฐานอยู่
นี่นี่เปิดต้องเปิด
เออเล่นก่อนนะเมาไม่ได้เล่นนะอ่ะอ่ะอันนี้ห้องที่สอง
มามา
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
โอ้ยห้องนี้สวย
ตอนนี้ก็สวยวิวดีค่ะร้อยล้านพันล้านค่ะ
อ่าโอเค
เดินเดินไปถึงห้องน้ำเลยค่ะ ตรงไป
เอ่อวิวพันล้านค่ะ
อืม แล้วเข้าทางไหนอ่ะ
ข้างหน้า
อ๋อเข้าทางนี้
เออ
ใช่ค่ะมันซับซ้อนและมี layer ของขั้นบันไดนะคะถ้าเมาเนี่ยจะสะดุด
อ๋อห้องน้ำอยู่นี่
นี่ห้องน้ำ
ได้
อ่าห้องน้ำ
ถ้าเมาจะสะดุดได้นะคะพี่
เฮ้ยห้องน้ำสวยอ่าโอเคเมาสะดุดได้
อืมก็เป็นเหมาะกับคนที่ดื่มมาก
ไม่แต่ประตู อ่ะ มันดัน
เปิดหน่อย
แน่น
อ่ะไปต่อ กลับไปห้อง
เอาไปห้องที่สามห้องที่สาม
ห้องห้องนี้ไหมห้องนี้ดูห้องเบอร์สามของเรา
อ้าวเลยค่ะเลยเลย
อ๋อ อ๋อมันต่อกันเหรอ
เออนี่ห้องนี้เป็นไงเป็นไง
อ่า ห้องเบอร์สาม
ว้าว มีความเป็นม่านมีความเป็นม่านมุ้งม่านมุ้ง
เฮ้ย เออว่ะ
ม่านมุ้งม่านมุ้ง
ผมเปิดไฟให้คุณด้วยหน่อยนะ
นี่ม่านมุ้งเหมาะกับวิวสองสาว
คือถึงมองเห็นทะเลทุกห้อง
ทุกห้อง
ใช่ คุณลองดูห้องน้ำผมด้วยห้องน้ำ
เออ อ่าห้องน้ำ
ตรงเข้าไปห้องน้ำเข้าไป
กระจก
โอ้โห ห้องน้ำคุณสวยจริง
เออ
เห็นปะ
อีกร้าน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหทำไมนั้นมันเข้าไปไกลจังเลยอ่ะ
เป็นอ่าง
เป็นอ่างอีก
โอ้ยดูดูแล้วลึกลับมากค่ะพี่
จริงๆก็คืออ่างอยู่ตรงฝักบัวเนี่ย
คืออันเนี้ย
นี่คืออาบพร้อมกันได้ประมาณหกคนอันนี้ เฮ้ย โอ้โหลึกลับมาก
ไปลงไปดูข้างล่าง
อ่าดูดูอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้เถอะ
ห้องนี้ห้องที่หนึ่ง
ใช่ที่คิดว่าอยู่แล้วเปิดง่าย
อ่ะ อ่ะห้องที่ง่ายที่สุดอ่ะ
เออห้องนี้เปิดมาถึงถึงเบอร์
โอเค
ไม่แต่ถ้าคุณอยากจะเบอร์สองก็ไม่ติด
แช่เบียร์ในไหน
ในถังน้ำแข็ง
อ่ะ เออวันวันหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ จะเติมแต่เบียร์อย่างเดียว
อ้าว
อ่ะพาไปต่อ
มา
ไหนคุณแนะนำนี้มีตรงไหนมั่ง มันมีสองโซนนี่คือโซนที่นั่งใช่ป่ะ
นะมีสองโซนมีโซนด้าน
แล้วคือโซนห้องพักอยู่ไหน
ห้องพักอยู่ด้านนี้มีสามเตียง
อันนี้คือหนึ่งห้อง แล้วอีกสองอีกสามห้องอยู่ไหน
อยู่ด้านบน
นี่
ห้องที่หนึ่งสองแล้วก็สามมีห้องปาร์ตี้ มีคาราโอเกะด้วย
ไหน
ดู YouTube และ Netflix ได้
อ่ะ
แล้วด้านนี้เป็นห้องน้ำของอันนี้
อ๋อมีห้องน้ำตรงนี้อีก
ใช่ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีห้องน้ำในตัว
อ๋ออันนี้ห้องน้ำแยก
นี่สระว่ายน้ำของเรา
นี่โต๊ะพู นี่โต๊ะพู
โต๊ะพูลนี่นี่โต๊ะกินข้าว
เลิศ
ถังไง
นี่คืออะไร
ถังไงเผื่อว่าล้างใส่เบียร์ไว้นี่ไง จะได้เย็นเชียบๆดีป่ะเออ
อ๋อใส่แช่ไวน์
แต่เราเปลี่ยนเป็นเบียร์เพราะเราไม่มีไวน์
อ่าโอเคตรงนี้คือ
มา สระว่ายน้ำมีนะห่านหงส์เป็ดฟลามิงโก้ได้ด้วย หรือคุณจะเล่น surfboard โต้คลื่นไปเลย